สวัสดีครับและนี่ก็คือรายการ This Me นะครับอยู่กับผมน็อตยุทธนาธุรประดิษฐ์นะครับดีเจจากคลื่น 104.5 Fat Radio ทุกวันอาทิตย์นะครับ3ทุ่มทาง True Vision 65 นะครับเป็นประจำ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะก็คือคุณตุ้ยเกียรติกมลล่าทานะครับแน่นอนฮะก่อนที่เราจะไปพบกับเรื่องราวรายละเอียดของเขาชีวิตตัวตนของเขาแบบล้วงลึกในรายการ This is Me นะครับเราไปพบกับเหตุการณ์ที่เรารวบรวมเอาไว้ในไฮไลท์ของตุ้ยให้ดูก่อนครับ
แม่เป็นอารมณ์แบบคนทำความสะอาดล้างส้วมส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรี ยังอายุไม่ถึง15ก็ ไปแบกน้ำแข็งอยู่3 วัน คือเป็นช่วงวัยรุ่นที่เริ่ม
เออ
ที่อย่างที่เขาบอกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อ
อืม
คือเป็นอะไรที่ใกล้ใกล้กับความชั่วทั้งปวงฮะ
งั้นผู้ชายดีๆคงมีแต่ใน นิยาย งั้นผู้ชายอย่างฉันมันต้องเจ็บใจไปทุกราย เพราะผู้ชายดีๆคงมีแต่ในนิยาย
และนี่ก็คือแขกรับเชิญที่ถือว่ากว่าจะได้คิวมานี่ยากที่สุดคนหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาฮอตจริงๆฮะนั่งอยู่กับผมแล้วตรงนี้ครับ ตุ้ย เกียรติกมลล่าทาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมวันนี้มีเวลาคุยกันน้อยพอสมควรนะแต่พยายามจะคุยให้ได้
ยินดีครับ
ครบทุกอรรถรส
ครับยังไงก็ยินดีครับครับผมได้เลย
นะครับ ที่ไอ้ที่มันยุ่งนี่มันยุ่งอะไรอยู่บ้างฮะช่วงนี้
คือจริงๆมันจะเป็นช่วงๆไปนะฮะซึ่งก็
ฮะ
ถ้าเป็นเรื่องเพลงก็จะเป็นช่วงเวลาเพลงไปเลยเดือน2 เดือน3เดือนหายก็ทำเพลงอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นช่วงละครก็คือเป็นช่วงนี้ฮะหลังจากที่ปิดโปรเจกต์
ครับ อืม
The Winner Project ไปก็มาละครอย่างเดียวตอนนี้
ละครเรื่องอะไรฮะตอนนี้ถ่ายอยู่
เรื่องชื่นชีวานาวีครับเป็นละครเย็นนะครับครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเงาพรายครับ2 เรื่อง
แล้วชอบเล่นอะไรเป็นทหารนี้บ่อยนะ
เป็นอะไรที่โชคดีพี่เหมือนกับอย่างละครหลังข่าวเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราได้เล่นหลากหลายอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นละครเย็นส่วนใหญ่จะเป็นละครที่เป็นอมตะมาก่อน
ฮะ อื
เป็นละครอมตะมาก่อนไม่ว่าจะเป็นผู้กองยอดรักลูกสาวกำนันเขยบ้านนอกจนมานี้ชื่นชีวานาวี
ม ถ่ายละครกับร้องเพลงนี่มันต่างกันไหม
ถ้าพูดถึง
เอาจริงๆ
เรื่องการทำงานในสองทางนี้นะครับผมว่าถ้าเป็นเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยเป็นอะไรที่มันทำออกมา
อืม
ด้วยความที่เป็นตัวเองอยู่แล้วสามารถจับไมค์ได้เลยอยากร้องเพลงอะไรเราสมมติเรามี backup ของเราเองเงี้ยเราก็บอกเขาว่าพี่ผมเล่นเพลงนี้เราไม่ต้องซ้อมกันเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นอะไรที่มันดึงมาจากตัวเราเองอะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่างละครเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องปรับเปลี่ยน
ฮะ อืม
character อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นบทบาทหรือว่า พฤติกรรมของตัวแสดงในตัวนั้นๆอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ต้องปรับอยู่พอสมควร
อ่า เอาคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวเราจะไปคุยเขาลงใน detail รายละเอียดกับเรื่องนี้ต่อนะครับเราได้รู้จักตุ้ยในฐานะของแชมป์ AF นะครับจากซีซั่นที่3นะครับแล้วก็อยากจะบอกให้คุณผู้ชมได้รู้ไว้ว่าความฝันของตุ้ยนี่ไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับกว่าจะก้าวเท้าเข้ามาในบ้าน AF ก็ยากนะครับพอเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็ถึงขั้นหลั่งน้ำตายากเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวเรามาคุยเขาก่อนอันดับแรกเลยตุ้ย ได้ข่าวว่าก็ ชีวิตตอนเด็กๆนี่เป็นไงฮะ
ก็เป็นลูกคนเดียวครับค่อนข้างจะโดนตามใจแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าตามใจจนเสียคนเพราะว่าแม่จะมีเขาเรียกอะไรเส้นในการที่จะตามใจอยู่พอสมควรด้วยความที่
ครับ อืม อืม
หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฐานะทางการเงินที่บ้านก็ไม่สามารถที่จะตามใจอะไรได้ ทุกอย่างอะไรเงี้ย
ครับ
กับนิสัยของแม่ที่เลี้ยงลูกค่อนข้างจะ ไม่ปล่อยมากนักสามารถทำให้ลูกกลัวได้ถ้าเทียบกันพ่อกับแม่คือผมจะกลัวแม่มากกว่า
อืม
ซึ่งก็
แล้วคุณพ่อกลัวแม่ไหม
อันนั้นเป็นเรื่องปกติครับผมพี่สาวไม่ต้องกลัวภรรยา
ครับชัวร์ฮะ ผมยังไม่เคยเห็นครอบครัวไหนเลยฮะที่สามีมีบทบาทมากกว่าภรรยานะครับ
ใช่ฮะ
ฮะ
นะฮะก็อย่างที่บอกว่าจะโดนตามใจตั้งแต่เด็กๆแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเยอะ
อืมฮะก็ทำให้คุณแม่ได้เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรกำหนดทิศทางในชีวิตตุ้ยส่วนใหญ่
ค่อนข้างครับค่อนข้างแต่พอเริ่มที่จะโตเริ่มที่จะเข้าสู่วัยรุ่น
หรือเปล่า เออ ฮะ
แม่ก็จะปล่อย ให้เราคิดเองบ้างในบางเรื่องอาทิเช่นเรื่องเรียนอะไรเงี้ยอย่างเรื่องเรียนนี่ก็เป็นอะไรที่
อืม
แม่เปิดเสรีในการที่อยากเรียนอะไรเรียนเลยแม่มีเงินให้ตั้งใจเรียนอย่างเดียวพออย่าโดดเรียนอย่าเกเรอะไรแค่นั้นส่วน เรื่องงานหน้าที่การงานก็เป็นอะไรที่เราเลือกเองมาโดยตลอด
ครับ
นะฮะแล้วก็ แต่ละชิ้นงานเราก็ทำโดยที่ไม่ได้มีใครมาบังคับ
อืม
คนในบ้านเราก็ปล่อยอย่างเงี้ยจนแบบ เราค้นหาตัวเองเจอเขาก็ยังปล่อยเราเช่นเราร้องเพลงกลางคืนอย่างเงี้ยเขาก็ปล่อยอะไรเงี้ย
ครับนั่นเป็นภาพกว้างๆนะฮะว่าในชีวิตตุ้ย มีการเลี้ยงดูยังไงนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะเจาะลงไปลึกเป็น detail เลยว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยทำอะไรมาบ้างยังไงบ้างนะครับผมเชื่อว่าหลายคน คนที่เป็นแฟนของตุ้ยเองก็คงจะได้เห็นหรือว่าได้ยินมาจากที่อื่นบ้างแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นหรือไม่เคยได้ยินมาจากที่อื่นเลยวันนี้กลับมา reunion <laughs> เล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะอ่ะเอาตั้งแต่เด็กๆเลย
นะ
นะฮะเด็กๆนี่ ต้องย้อนกลับไปถึงคุณพ่อคุณแม่ก่อนคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรบ้างครับ
แม่ผมนี่จะเป็นการทำงานที่มาตั้งแต่สมัยผมเกิดเลยแหละ
อ่า
แม่ก็เป็นอารมณ์แบบคนทำความสะอาดซึ่งก็อยู่ที่โชว์รูมรถยี่ห้อหนึ่งนะฮะซึ่งก็
ครับ ฮะ
ทำอาชีพเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็ล้างส้วมส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรีนะฮะซึ่งก็
โอ้
ทำตั้งแต่ผมเกิดเลยแหละนะฮะส่วนพ่อก็
อืม
ขายผลไม้ฮะเริ่มตั้งแต่รถเข็นคันเล็กๆจนเป็นซาเล้งคันใหญ่ๆพอเลิกขายก็มาทำเป็นลง
ฮะ อืม
เป็นยามอยู่พักหนึ่งฮะไปเฝ้า
อืม
โชว์รูมแม่นี่แหละ
อืม
อุตสาหกรรมครอบครัวฮะ
อืมแนะนำไป
นะฮะ ครับผมแล้วก็พอเลิกทำนี้ก็มาหัดทำรองเท้าไปเรียนวิชากับเพื่อนเขามาแล้วก็มาเย็บรองเท้าก็รองเท้าหลายคู่ผมทุกวันนี้ก็ผ่านมือป้ามาแล้ว
ครับ
<laughs> เรียบร้อยก็จะเป็นงานของพ่อและแม่ครับ
อืม ครับก็เด็กๆเนี่ยถึงแม้คุณพ่อคุณแม่เขาจะทำงานหนักยากลำบากแค่ไหนก็ตามนะแต่ว่าเหมือนอย่างที่ตุ้ยบอกนะตอนต้นว่าเขาค่อนข้างเลี้ยงที่ จะตามใจแล้วก็เห็นมีลูกชายคนเดียวก็พยายามจะให้ในสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกชาย
ก็จริงๆตั้งแต่อนุบาลเลยอย่างเงี้ยจนถึงม.3
ฮะ
แม่ให้เรียนโรงเรียนเอกชนเพราะด้วยความที่กลั
ครับ
วสิ่งแวดล้อมกลัวโลกณปัจจุบันซึ่งแบบกลัวว่าลูกตัวเองจะเสียคนอะไรเงี้ยพอก็คือพอพ้นเอกชนไปได้ปุ๊บจบม.3 เข้าปวชเริ่มออกสู่โลกกว้างแล้วคราวนี้
อืม
แม่ผมตามยิ่งกว่าลูกผู้หญิงฮะ คือแบบ
หมายถึงการไปเด็กปวชนะแม่ตามได้ไงอะอายเพื่อนดิ
ครับผมคือแบบ ผมจะไปคือเป็นช่วงวัยรุ่นที่เริ่ม
เออ
ที่อย่างที่เขาบอกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อ
อืม
คือเป็นอะไรที่ใกล้ใกล้กับความชั่วทั้งปวงฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเรื่องอบายมุขเรื่อง
ฮะ
ตีรันฟันแทงเรื่องอะไรต่อมีอะไรนะ แม่จะแอบตามอยู่เสมอ
แม่ตามยังไงแม่ทำงานอ่ะ
เราไม่รู้เลยนะพี่อันนี้คือผมมารู้ตอนโตนะคือแม่จะมาบอกว่าเนี่ยอย่างกับสมมติผมไปเที่ยวผมบอกเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ผมไปนอนบ้านพี่นะเนี่ย
เออ เออ อ่า
แม่เดี๋ยวผมไปนอนบ้านพี่เขานะ
อ่า
โอเคไปไปไปไม่เป็นไรแต่ตกกลางคืนเขาตามไปดูว่านอนจริงเปล่า
ว่านอนจริงป่ะ
อะไร แล้วผมนอนจริงผมไม่โกหกอยู่แล้วไงแต่คือแบบว่าเขากลัวว่าแบบเพื่อนคนนี้ได้ไหมโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขากลัวหนึ่งเรื่องยาสองเรื่องไปตีรันฟันแทงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ อ่า ครับแต่คุณพ่อจะกลับกันคุณพ่อผมก็ไม่ค่อยตามคุณพ่อตุ้ยเป็นงั้นนะฮะ
ป้าจะเป็นอะไรที่เฉยๆจะนิ่งๆนานๆจะพูดทีหนึ่งอะไรเงี้ยน้อยครั้งที่จะ
อืม
ออกตัวแรงอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแม่ที่ล้อฟรีตลอดเวลา
อืม แล้วไอ้ครั้งที่ออกตัวแรงเขาออกตัวเรื่องอะไร
คงจะเป็นเรื่องที่ อยู่ในตัวถึงทุกวันนี้ เรื่องแรกคือเรื่องเจาะหูฮะ
อืม
อันนี้ป้าถึงขนาดชี้หน้าว่าไม่ถอดออกนี่ไล่ออกจากบ้านเลยนะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผ่านไป2 เดือนแม่ก็ซื้อต่างหูทองให้ใส่
ครับ
ฮะด้วยความตามใจลูกฮะก็เป็นอะไรอย่างนี้ก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆต่างหูรอยสักอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
ก็ รอยสักก็ชี้หน้าอีก
ครับผม
นี่ถ้ามีสักเพิ่มนะ
แม่เขาพูดเขาบอกว่าแม่ทั้งแม่ทั้งป้าเลย
อืม
เนี่ยถ้าเป็นดาราเนี่ยจะไม่พูดเลยนะมาทำอะไรแบบเนี้ยนี่
เออ ฮะ
เป็นก็ไม่ได้เป็นงานนะทำหรือยังนู่นนั่นนู่นนี่ทุกวันนี้พอเป็นปุ๊บ
เออ
เงียบครับตัวนี้ก็
เงียบ ป้า
สมใจ <laughs> คือเราจะเป็นคนที่ลั้นก่อนพอลั้นปุ๊บแล้วเราก็ค่อยเพราะเราก็คิดว่ามันคงไม่ได้ผิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออป้าจะมาพูดว่าเรายังไม่ได้ทำงานก็ไม่ถูก
ซึ่งก็ ฮะ
เพราะเราทำงานตั้งแต่เด็ก
ไอ้คำว่าทำงานในที่นี้คือแบบเขาจะกลัวไปเรื่องคือจริงๆอ่ะผมใฝ่ฝันอยากเป็นทหารตำรวจรับราชการอย่างเงี้ยนะซึ่งแบบเขาก็จะแบบ
อ๋อ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องรับราชการอย่างเดียวเอาแบบทำงานทั่วไปออฟฟิศเงี้ยเขาเห็นมีรอยสักเขาก็เหวอแล้วแหละใช่ไหมล่ะ
อ่า แล้วก็ ผมเข้าใจนึกออก
ซึ่งแบบเขาก็จะเตือนเรื่องนี้ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ก็ยังรั้นอยู่อะยังเป็นอย่างนั้นไป
อืมแล้วที่เราสักถามจริงมันอารมณ์ไหนฮะถึงได้ตัดใจเดินเข้าไปสัก
มันหนึ่งเลยก็เหมือนกับอารมณ์เด็กทุกวันเนี้ย ผม
อืม
วัยรุ่นทั่วไปหรือเด็กๆทั่วไปที่เห็นผมครั้งแรก
ครับ
เขาเห็นรอยสักผมก็เคยรู้นะว่ามีคนไปสักตามผมเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งก็คงเป็นอารมณ์เราตอนนั้นๆ
ฮะ อ่า
ซึ่งแบบเราไปเจอใครเขาสักมาแล้วก็กลายเป็นความชอบส่วนตัวตั้งแต่สมัยเด็กๆอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆขยับเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ก็เจ็บปวดนะครับรอยสักแต่งดงามนะฮะก็ฝากเอาไว้ด้วย
<laughs> แต่จริงๆก็คือ ด้วย ถ้าเราจะทำอะไรแบบนี้ผมว่ามันต้องอยู่ที่ ความพร้อมของตัวเองมากกว่า
อืม
คุณพร้อมแล้วหรือยังที่คุณจะทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย
นะเพราะว่าสักแล้วเนี่ยนะฮะลบออกนี่ยากยิ่งกว่า
ถูกต้องฮะ
คือตอนสักว่าจะต้องดูแลรักษาไม่ต้องโดนห้ามโดนน้ำเท่าไหร่ต้องอะไรยังไงยาคันยาเกาอะไรเนี้ยไอตอนลบออกนี่เจ็บยิ่งกว่า
ถูกต้องฮะ
ดูแลรักษายากยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโตแล้วรับผิดชอบตัวเองได้
ใช่ อืม
นะครับขอแล้วคุณพ่อคุณแม่อนุญาตก็เต็มที่
ครับผม
นะฮะชีวิตเราอยากทำอะไรทำครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะมาเล่าเรื่องการทำงานนะเห็นบอกว่าทำตั้งแต่เด็กทำอะไรบ้างฮะ
ก็จริงๆมันเริ่มต้นจากการที่เรายังอายุน้อยอยู่ฮะแล้วก็
ครับ
อยู่ๆก็มีความคิดขึ้นมาด้วยความที่ครอบครัวค่อนข้างจะ ไม่รวยแล้วก็ไม่จนฮะแต่ก็
ครับ
เราหองระแหงอะ
อืมอืมอืม
เรื่อยๆ ซึ่งก็ค่อนข้างจะเหนื่อยกับการที่ใช้ชีวิตกัน3คนพ่อแม่ลูกเงี้ยฮะก็เราก็อยู่ๆก็แวบขึ้นมาด้วยความที่อยากจะหาเงินมาได้ไม่มากก็น้อยก็ยังดีในแต่ละเดือนเพราะว่าวันวันหนึ่งเราก้าวเท้าออกจากบ้านไปเรียนอย่างเงี้ยเราได้เงินมา
อืม อืม อืม
วันละ100อย่างเงี้ย 30วันก็
อืม
3,000 ละ
อืม
แม่จะทำยังไงต้องหาเงิน 3,000 มาให้ลูกทุกๆเดือนอะไรเงี้ย
อืม
ไหนจะนอกเหนือจาก 3,000 นี้อีกล่ะอะไรเงี้ยเราก็จะแวบขึ้นมาแวบหนึ่งว่าถ้าเรามีงานสักอย่างหนึ่งมีเงินเดือนสัก 4,000-5,000 อย่างน้อยแล้วก็มาทุ่นตรงเนี้ยเนาะอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเริ่มเกิดความคิดขึ้นมาด้วยความที่มันยังอายุไม่ถึง15เกณฑ์นะฮะสมัยก่อนรู้สึกจะแค่15มั้งที่จะยอมให้เด็กเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมยังไม่15แม่ก็เลยต้องไปฝากงานชิ้นแรกก็ เป็นเพื่อนรุ่นน้องแม่เขาก็เปิดโรงน้ำแข็งอยู่ฮะก็ ไปแบกน้ำแข็งอยู่3วันนะ
อืมเด็กปั้นน้ำเป็นตัวนี่
ครับผม
ครับ แบกน้ำแข็งฮะ
นะฮะ3วันก็เป็นอะไรที่เข็ดเลยแล้วก็ได้เห็นเลยว่าถ้าไม่เรียนผมต้องเป็นอย่างนี้
มันเย็นบ่าใช่ไหม
ครับผมมันเย็น
เข็ดนี่คือมันเนี่ย จับเฉยๆมันยังเย็นอ่ะ
มันเหนื่อยพี่มันเหนื่อยมาก
เอาเหรอเอามันไม่เย็นเหรอ
มันเย็นด้วยฮะแต่จริงๆจะแบกช่วงเช้าช่วงเย็นไม่ค่อยแบกครับ
เออ ก็แง่แหละก็ช่วงเย็นมันก็เย็นนะ
ครับผม
ว่าอะไรวะเนี่ย ครับต่อฮะ
อ่ะ ฮะก็นี่เป็นงานชิ้นแรกที่เริ่มทำแล้วก็ชิ้นที่สองก็ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในภาพยนตร์ทุกวันนี้นะฮะภาพยนตร์ 3D ทุกวันนี้ใช่ซึ่งก็
ครับ ฮะ ล่าฝ่าฝัน ฮะ
เป็นงานชิ้นที่สองที่แม่ก็ฝากให้อีกเช่นกัน
อืม
อันนี้เงินค่อนข้างจะเยอะกว่าที่แรกหน่อย
คุณแม่เหมือนนักการเมืองเลยเนาะ
ครับผมค่อนข้างจะมาเฟียที่จะบ้าเหรอเขารู้จักคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งก็อันนี้ก็ฝากเป็นเพื่อนเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะก็เข้าไปทำอยู่
ครับฝาก <laughs> ฝากไปทั่วเลย เออครับ ฮะ
3-4 เดือนช่วงปิดเทอมเช่นกัน
ครับ
แต่พอขยับมาคราวนี้ก็เลยกลายเป็นอารมณ์ว่าจะทำช่วงปิดเทอมอย่างเดียวมันก็จะไม่ใช่ละ
อ่า
เราไม่อยากให้เวลาในช่วงเวลาที่เราเรียนเนี่ยสูญเปล่าไปกับการที่เราเรียนอย่างเดียวอยากทำงานด้วยอะไรเงี้ยครึ่งเช้าเรามีเวลาเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็ทำงานไปด้วยก็ไล่มาก็ตั้งแต่
อืม
ทำน้ำแข็ง
อืม
ใช้ไฟฟ้า ร้านสะดวกซื้อ
เซเว่นอ่า
เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะหรือวราพรซาลาเปา
ครับ
นะฮะโรงภาพยนตร์
อืม
นะฮะโรงหนังนะฮะแล้วก็จนมาร้องเพลงคืนนะ
อืม
ก็เป็นอะไรที่ทำในช่วงเรียนหมดเลยอันนี้คือแบบคือเรา
อืม
ทำงานช่วงเช้าเรียนช่วงบ่ายจะเป็นอะไรงั้น
อาชีพทั้งสิ้นทั้งปวงถ้าไม่นับร้องเพลงเพราะว่ามันคืออาชีพที่ใช้ในปัจจุบันด้วยนะฮะ
ครับ
ถ้าต้องเลือกเป็นหนึ่งอาชีพจะต้องเลือกเป็นอาชีพไหนหลังจากได้ลองทำมาทุกอย่างแล้ว
หาตัวเองมาอยู่พอสมควรพี่จริงๆแล้วก็คือมันจะมาเจอตอนท้ายเนี่ยแหละคือผมทำงานโรงหนังอยู่ดีๆแต่คือด้วยความที่เป็นตัวผมเนี่ยก็ต้องยกเครดิตให้แม่แม่ซื้อกีตาร์ผมตอนอายุ15 ทำให้ผมรู้ว่าผมเล่นดนตรีได้และร้องเพลงได้
อ่า อะไรฮะ ฮะ เออ
ก็เลยกลายเป็นชอบตั้งแต่นั้นมาจนโอกาสมาตอนช่วงทำโรงหนังแหละก็เพื่อนฝูงก็มาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมีวงให้ลงว่าอะไรเงี้ยก็เลยลองลงดูก็
อืม
กลายเป็นรู้แล้วว่าตัวเองต้องทำด้านนี้คือร้องเพลง
อืม
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นคำตอบตัวเองอยู่นะว่า ถ้าไม่มีงานชิ้นใดๆในวงการบันเทิงแล้ว ต่อให้ผมไม่ต้องทำงานหรือร้องเพลงออกสื่อผมก็คงจะไปร้องเพลงตามผับอยู่
ก็ร้องตามร้านตัวเองสิร้องตามผับทำไมมีร้านนี่
นะฮะ ครับผม หมายถึงว่าถ้าเกิดในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับผม
<laughs> ครับ นะฮะเอาแล้วถ้าให้เลือกล่ะถ้าเกิดว่าไอ้ตัดไอ้ร้องเพลงทิ้งซะ ถ้าจะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่ก่อนหน้านั้นน่ะที่เราได้ลองทำทั้งหมดโรงน้ำแข็งเซเว่นซาลาเปาขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาอะไร
คงเอาเป็นโรงหนังดีกว่าพี่โรงหนัง
ยึดเป็นอาชีพ โรงหนังเหรอเออ
เพราะมันทำแล้วเพลินเพลิน
เราได้ดูด้วยใช่ไหม
มันดูหนังฟรีไงเรื่อง
อ่าเออ
<laughs> โอ้ยล่าสุดผมเดินเข้าไปโรงหนังที่ไปดูหนังล่าฝ่าฝันเนี่ย
ฮะ
รอบแฟนคลับเลยผมช่วงต่อรอบเนี่ย ผมยังไปยืนอยู่ในโรงแล้วผมยังมีได้รับอารมณ์ความรู้สึกนั้นอยู่เลย
เดิมๆกลับมา
อ่ะ
ว่าเราจะต้องทำอะไรเราต้องทำอะไร
เห็นพนักงานเก็บแก้วเก็บเกอร์ที่แฟนคลับผมมานั่งดูรอบแรกเนี่ยแบบเป็นอะไรที่
อารมณ์แบบอยากจะพุ่งเข้าไป อือหือ
โอ้ยทางออกซ้ายมือนะครับผมปวดตัวเช็คสิ่งของก่อนออกจากที่นั่งครับอะไรอย่างเงี้ยผมยังตะโกนแกล้งแฟนคลับเลยวันนั้นซึ่งแบบว่า
<laughs> เออ
มันดีอย่างตรงที่มันทำให้เราไม่ลืมใช้คำว่ากำพืชเลยก็ได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่
ฮะ
ผ่านมาแล้วแล้วก็เหมือนเป็นการเตือนสติเราอยู่ตลอดเวลา
อืม ถือว่าเป็นช่วงชีวิตวัยรุ่นที่ใช้คุ้มค่ากว่าเด็กคนอื่นเยอะนะฮะสมมติว่า มี เปอร์เซ็นต์ประสบการณ์ให้100นี่ตุ้ยใช้ไป120เลยนะมันเกินไปแล้วนะครับแล้วชีวิตแบบเด็กธรรมดาธรรมดาครับยังไหมแบบช่วงแบบสนุกสนานเที่ยวเล่นอะไรเงี้ย
ก็จริงๆจะมีช่วงเรียนช่วงเรียนเนี่ยค่อนข้างจะได้เจอแล้วก็ได้ทำอะไรที่วัยรุ่นเขาทำกัน
ครับ
เยอะอยู่พอสมควรแต่พอเริ่มทำงาน มีบ้างพี่มีบ้างในบางเวลาที่แบบ ช่วงปิดเทอมที่เราจะอาทิเช่น ช่วงปิดเทอมส่วนใหญ่จะชนกับช่วงสงกรานต์
อืม
เราก็จะเนียนช่วงนั้นทำงานเซเว่นโอ้โหถ้า ผู้จัดการตอนนั้นรู้ก็คงเคือง ถึงขนาดโกหกว่ายายตายนะแต่จริงๆยายตายไปนานแล้วเพื่อขอหยุด
โห มุกเดียวกับพี่เลย
เพราะด้วยความที่เซเว่นหรือเขาไม่มีวันหยุดที่เป็น pattern ถูกไหมพี่
ใช่ฮะ
คุณจะหยุดวันจันทร์อังคารหรือว่าคุณอาจจะหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ่า อ่า
ตายแล้วสงกรานต์มีจันทร์อังคารเฮ้ยมีศุกร์เสาร์อาทิตย์พอดีโอ้แม่เจ้า
ทำยังไงอะทำเซเว่นมัน 24 ชั่วโมงอะ
เอาวะยายตายอีกรอบ <laughs> ยายตายสงกรานต์
ยายสะดุ้งเฮือกเลย
โอ้ยายตายไปนานแล้วไม่เป็นไร
ฉันต้องตายให้มันอีกรอบแล้วเนี่ย
แล้วที่ฮาวันนั้นคือหลังจากที่หยุดไปผมไปเล่นสงกรานต์ได้ตามประสงค์ตัวเอง
ฮะ
เช้าวันจันทร์มาคือต้องตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
เออ
เศร้ายายตาย
ใส่ชุดดำป่ะใส่ชุดดำป่ะ
ไม่ดิป้าพี่ทำงานเซเว่นแต่คือยังไงก็ต้องทำหน้า
อ๋ อ มีนิดนิดหน่อยหนึ่งเปล่า
อะไรอย่างนั้นคือคนทำผิดอ่ะนึกออกไหม
เออ เออเออ
มันก็ต้องไปแก้ตัวกลัวคนจับได้
มีหลุดป่ะพี่มีหลุดนะเวลา
ไม่มีผมเนียน
เหรอโหแสดงว่าเนียนกว่าพี่เยอะว่ะพี่โกหกปู่ตายปู่พี่ตายไปนานแล้วใช้มา4-5 ครั้งแล้วปู่ยังตายอยู่เลย เออแล้วเคยเผลอหลุดอ่ะเอออะไรเงี้ย
นั่นแหละมันก็เป็นอารมณ์ที่แบบว่าบางทีเราก็จะขวนขวายความหรรษาในความเป็นวัยรุ่นอยู่
อ่าก็มีบ้างนะฮะ
ใช่ แต่ก็ยังไม่ทิ้งกับอุดมการณ์เดิมที่อยากจะทำงานอยู่
ครับนะก็ยังเห็นว่าช่วงชีวิตวัยรุ่นเขาก็มีนะฮะไม่ใช่ไม่มีนะฮะที่ตุ้ยจะเป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปที่เที่ยวนู่นเที่ยวนี่แต่มันน่าชื่นชมตรงนี้ที่ทำงานไปด้วยนะครับยังหาเวลาไปเที่ยวด้วยและที่สำคัญนั่นคือสามารถหลุดรอดพ้นจากสิ่งที่มัน ชอบกระชากวัยรุ่นไปในทางที่ต่ำๆอ่ะนะก็ต้องให้เครดิตคุณแม่ด้วยที่ตามจนได้ดีนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะคงพอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาพบกับในช่วงชีวิตการทำงานของตุ้ยบ้างนะว่าเป็นยังไงบ้างครับสักครู่เดียวฮะใน
อืม
This Me ตุ้ยฮะ
เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย แต่วันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ไม่คิดที่ยอมแพ้ เราก็ไม่แพ้ แแค่เพียงทางไม่มีดอกไม้ให้ก้าวเดิน คุณเขาหรือขวากน้ำด้วยรักมันคงไม่ยากเกินที่จะเดินไปให้ถึงปลายทาง